ผมไม่มีหัว เอ้ย หัวไม่มีผม ผมอยากหาเงินมาก ผมรู้สึกจน ผมมีแค่เอ่อตะกร้าเรียกอะไรนะ <laughs> ที่เรียกเก็บของ ผมมีแค่นี้ ตังค์ผมมีอยู่ศูนย์บาทโธ่ผมก็อยากจะมีเงินกับเขาบ้าง ใช่ไหม <laughs> ใครเนี่ย <laughs> เอาหายไปไหนแล้ว เอาเป็นว่าเราทำงานอย่างหนัก เรารู้สึกเหนื่อย เราต้องการเงิน เงินช่วยทุกอย่าง ให้ผมเข้าไปหน่อย เฮ้ย <laughs> มันจะแย่งอะไรกันขนาดนั้น มันมีคลาสหนึ่งท่านผู้ชม อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับ มีคลาสที่เรียกได้ว่าจะสามารถทำให้ฝันเราเป็นจริง นั่นคือคลาสนี้ครับ High Roller คุณเนี่ยจะได้เงินมากกว่าคนอื่นเนี่ยถึง หนึ่งจุดห้า เท่า แต่คุณมีโอกาสโดนไฟฟ้าช็อตเนี่ย สิบ เท่า อ่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ <laughs> เราก็ต้องเสี่ยงกันหน่อย เป็นคาวบอย อ่ะ แต่ว่าหลัดนี้ผมไม่มี Robux ใช่ ผมเติมรหัสผิด <laughs> ผมเติม Robux รหัสผิด อืมถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเติมรหัสผิดได้ไง เอาละน้องแยม ขอยืม Robux หน่อย <laughs> ขอยืม Robux เพื่อความรวยหน่อย เอาละ High Roller หรือว่าความเสี่ยงสูงนั่นเอง การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เราเอามาเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอ๊ะ ไม่แพงขนาดนั้นนะ <laughs> เออ เกมนี้รู้สึกว่าเข้าถึงง่าย โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก <laughs> ไม่ใช่แบบ skin หนึ่งแบบพัน Robux อะไรเงี้ย เออ เกมน่ารักครับ ขอบคุณมากเลย หลังจากที่เราไม่มีผมมาอย่างยาวนาน รอบนี้มีหมวกแล้ว ปิดผมหัวล้านได้แล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่า มีอะไรเนี่ย มี โอ้นี่เขาให้ตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ยหรือให้ครั้งเดียว ให้ปืนกับกระสุน ให้ตลอดเลยใช่ไหม เอาเป็นว่าเราจะไม่ขี้โกง เราจะรวยด้วยตัวของเราเอง เอาละไป เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ถือว่าผมเป็นสายฟรีที่เร่งเวลานิดหน่อย แต่ก่อนจะไปนะครับท่านผู้ชม ใครอยากเติม Robux ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดปกตินะครับ ร้าน Bew PaKorn นะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ราคาถูกแน่นอนท่านผู้ชม ปลอดภัยด้วย มีสินค้าไอเทมต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมด ประมาณนี้แล้วกัน ไปน้องแยม เราไปลุยกับทะเลทรายดีกว่า โอ้ เริ่มต้นมากับเงิน ยี่สิบ บาท ตอนนี้เยอะเรายังไม่รวย แต่ว่าเรากำลังจะรวยเรียบร้อยนะครับ ไง Trading Post ร้านขายของปกติทองเนี่ยขายได้ประมาณกี่บาทอะ อ่ะลองลองขายดีได้ห้าสิบบาท ถ้าเราเก็บเงินมา เราได้ <laughs> เราได้มาเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้ผมขอย้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยเขาให้เงินเยอะกว่านี้นะ เขาให้เงินสองเท่าเลย แต่ว่าผมมาไม่ทัน วันเดียวโดน nerf เลยอะใครจะทันเนี่ย เราเอาเจ้าเจ้านี่เก็บมา เก็บมา เก็บ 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 อ๋อโอเค อย่าเพิ่งหัวร้อนตัวเรา ยังเหลือเงินช้อปปิ้งเยอะ โอ้ รู้สึกรวย เราเอาปืนไปสักแม็กหนึ่งลูกซอง ลูกซองไม่ได้ ลูกซองใช้เงินเยอะไปหน่อยวันนี้อันนี้ฝันไปเลย <laughs> โอ้อันนี้หนักเลย อาร์ พี จี เก๊กลิง โอ้โห อยากได้อันนี้ไม่มีตังค์แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟาร์มเมืองนะครับท่านผู้ชม เราไปฟาร์มเมือง เราฟาร์มแค่บ้านสองบ้าน เราก็น่าจะรวยนะครับท่านผู้ชม อ่า มีปืนแล้ว เราเนี่ยมันรวยจริงๆมีถ่านอยู่สองก้อนโอ้ขับไปได้แบบ จากนี่ไปถึงกรุงเทพรู้สึกมีเงินขึ้นมาเอาไปเผาให้หมดเลยเราลุยเลยดีกว่าครับจากศูนย์เมตรสูงสุดเท่าไหร่นะ แปดหมื่น ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราขอรวยก่อน แปดหมื่น มีบอสด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะซื้อปืนใหญ่ไปสู้บอสเลยแล้วกันเพราะว่าเรารวยมาก <laughs> คลาสนี้เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีได้ โดยไม่ต้องห่วง เอาละเดี๋ยวลองดูว่าผมจะฟาร์มทุกเมืองทุกบ้านเนี่ยเงินผมจะเฟ้อแค่ไหน แต่ว่าตอนกลางคืนเดี๋ยวถ้ามีฟ้าผ่าเนี่ยผมต้องแอบไว้ในบ้านนะอาจจะไม่ได้ขับรถ <laughs> ไม่งั้นฟ้าผ่าตายแน่นอนเพราะมันบอกว่ามีโอกาสแบบเพิ่มขึ้นสิบ ตัวอะไรนั่น <laughs> นั่นตัวอะไรอ่ะเราสู้ได้ไหมตอนนี้เอาเป็นว่าเราต้องลองนะผู้ชม ไม่ลองไม่รู้เฮ้ยวิ่งมาเร็ว ก็อย่างที่บอกถ้าฟ้าฝนมาเนี่ยผมแอบก่อนเลยมีกระสุนอยู่เท่าไหร่สามสิบนัดโอ้โหยิงยิงเบ้ซะด้วยเออยิงเอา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  <laughs> ยิงเสร็จโอ้โอ้ มาสิมาสิอย่าลบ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  โอ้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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด โอ้ <laughs> มาป่ามีกล้าม ดูดิคุ้มหรือเปล่าเออดับสิ้น ได้เอาไปเผาได้ท่านผู้ชมเอาไปขายได้ด้วยใช่ไหม เก็บเลย <laughs> ดูซิว่าคุ้มหรือเปล่ากับกระสุนที่ เสียไปครึ่งหนึ่งเอาละราคากระสุนก็ยี่สิบกว่าบาทถ้าตัวนี้ขายไม่ถึงสามสิบนะ <laughs> ผมจะเอาตัวเนี้ย เอาไปทำเป็นปุ๋ยเอาละบ้านตรงนั้นรู้สึกว่าติดไฟ กระสุนเรามีอยู่สิบห้าเม็ดไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะเราต้องฟาร์มเอ้ยนั่นอะไรเนี่ยคาร์บอยอะ <laughs> เฮ้ยคาร์บอยเฮ้ย เอาเอาม้าขอโทษน้องม้าโอ้เขามีปืนท่านผู้ชมเขามีปืนนี่หลบหลบหลบโอ้เจ็บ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  โอ้เราอย่ายุ่งกับคาร์บอยเลยดีกว่า โอ้ยเนาะโอ้มาเยอะด้วยมาเยอะด้วย อ๋อเราตัวข้างบนเราไม่ต้องยิงมาครับ เรายิงแค่หัวเขา อืมอืมกระสุนหมดกระสุนหมดอ้ามาปุ๊บก็ซวยเลยโถอะไรเนี่ยเจอบ้านไหนไม่เจอไปเจอบ้านที่มีคาร์บอย <laughs> อะไรมันจะซวยขนาดนั้น เออ เอาเอาเอาอีกแล้วคาร์บอย อย่าบิ้วเอา <laughs> ผมชนเละตุ๊เป๊ะเลยมาสิผมขออนุญาตไปเก็บศพก่อนได้ไหม มามามาใกล้ๆมาใกล้ๆ อือหืออือหืออือหือดับเลยครับ เก็บศพหน่อย มามาก็เก็บ <laughs> มาก็เก็บครับเก็บหมดอืมดิ้นไปเลยแกเมื่อกี้ทำอะไรเรา โดนซะบ้าง <laughs> โดนเองซะบ้างเป็นไงเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะบ้านหลังแรก เอาละเราไปลุยกันหน่อยเป็นฟาร์มครับถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี เอ้ยยูนิคอร์นนะทำไมวิ่งเร็วอย่างนั้น <laughs> ขอได้ไหมขอขี่หน่อยเอาละอย่าทำร้ายกันเลยเจ้าหมาขอได้ไหม <laughs> ขอขี่ได้ไหมโอ้ยมีที่ขี่อยู่ท่านผู้ชมมีที่ขี่อยู่ครับเราเราเรามีที่ขี่กี่โมงตาฝาดเมื่อกี้ขอขี่หน่อยได้ไหมมันต้องมีให้ขี่สินี่ไงที่ขี่อันนี้มีที่ขี่ โอ้ซอมบี้ โดนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เราเอาม้าไปด้วยได้เหรอแต่ว่าเราเป็นคลาสรวยครับเราไม่ขี่ม้าอันนี้ไปอันนี้อันนี้เอาไป ไปทำเป็นเชื้อเพลิงอะ <laughs> อ้าวขี่ได้ด้วยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้รถไฟก่อนร้อยน้ำมันหมดแล้วค่อยใช้ม้าต่อรถไฟมาเร็วกว่าเอาละเจ้าม้าแกคือเพื่อนอีกคนหนึ่งของฉัน แกตามมาด้วย <laughs> ตามมาด้วยฮะเอ้ยอย่าเผานะ อย่าเอาม้าไปเผาเด็ดขาดไปได้เพื่อนร่วมทางแล้วลุยต่อ ขอบคุณมากเจ้าม้ามืดแล้ว อย่านะอย่าฟ้าผ่าเลยกลางค่ำกลางคืน น้ำมันใกล้หมดแฮะหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งมีหมู่บ้านอยู่ครับท่านผู้ชมนี่คือหมู่บ้านอะไรผมว่าผมต้องไปฮะ แต่ว่าผมรอเช้าก่อนนะถ้าไม่เช้าเนี่ยเดี๋ยวมันอันตรายเกินเอาละเช้าแล้วเจ้าม้า เราพร้อมที่จะไปลุยนี่มาอย่างงี้ระวัง <laughs> เอออย่างงี้ง่ายๆมาไปซอมบี้เพียบเลยเราอ้อมไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยอย่าใส่หัวอ่าเราไปบ้านโอ้โหตรงนั้นก็คาร์บอยโอ้โอ้โอ้ โอเคโอเคกระสุน คือเลือดเราเหลือน้อยแล้วครับเราจะอ้อมไป หมู่บ้านอันนี้เพื่อจะไปหาเสบียงหายามารักษากระสุนเรามีแค่สิบเอ็ดนัดตอนนี้โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เราวิ่งหนีไปเรื่อยๆดีกว่าม้าเราทิ้งแกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ลาก่อนม้า อ่ะมีสมุดที่ดูท่าทางจะใช้ได้ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีไฟอะไรหรือเปล่าเอาล่ะอันนี้ใช้บั๊กได้แล้วผู้ชมนี่ โอ้ easy อืมโดนเลย อาจจะไหวครับเราต้องเล่นระวังหน่อยตอนนี้เราอยู่ในเมือง รูปนี้น่าจะขายได้ดีโอ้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 วิ่งไววิ่งไว วิ่งไวเออติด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 ไปติดไป ไม่อยากใช้กระสุนปืนบ้านต่อไปมีอะไรดีๆไหมโอ้ยมีอะไรอ่ะคบเพลิงโอ้มีทองด้วยโอ้โห มีทองด้วยอ่ะตอนนี้เรามีอะไรบ้างอืมอืมดูสิ <laughs> ผมเก็บมามาด้วยเนี่ยอ่าโอเคโอเคเอาแต่ของขายได้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลยมียาไหมมียารักษาไหมสักนิดสักหน่อยก็ยังดีโอ้มี save โอ้มี save ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นคนหนึ่งเขาทำ bug โดยการใช้ม้าหมุนแกม้าหมุนม้าไม่หมุนเราต้องขี่ให้เขาหมุนครับ bug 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 เข้าไปได้ไหม bug ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมใช้ม้าไม่ได้แล้วเฮ้ยได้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  โอ้ย <laughs> มาเข้าไปมาเข้าไปเร็วเนี่ยทองเพียบโอ้โหรวย เจ้าหมา เอ้ยให้ความร่วมมือหน่อยสิเมื่อกี้เกือบได้แล้วอ่ะโถโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้อันนี้ขายได้ขายไม่ได้โอ้นี่เงินโอ้เอาเงินมา โอ้ได้เงินโอ้ได้วิ่งไวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ถ้ารู้สึกว่ามันมันคือวิ่งไวอืมอันนี้ก็เก็บมาเย่ได้เงินมาหนึ่งบาทรู้สึกว่าบอสอยู่ตรงกลางนั้นหรือเปล่าน่ะ <laughs> เป็นบอสแห่งซอมบี้โอ้นี่ขายได้เอามาเลยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่มาขายจับมืดอีกแล้วไม่เป็นไรครับฝ่ายโอ้โอ้ นี่ครับนี่ครับเหตุสุดวิสัยอย่างนี้ใช้ปืนนะท่านผู้ชมอืมอันนี้อันนี้ซอมบี้นี่ อืมตีตีเริ่มมืดอย่างนี้ไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเช้าต่อโอ้แวมไพร์เหรอนะ ไม่รู้ครับยิงไปก่อนอืม โอ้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  กระสุนปืนหมดกระสุนปืนหมดผมว่าผมกิน snake oil วิ่ง วิ่งแล้วผมผมผมกลับบ้านแล้วผมกลับแล้วผมกลับแล้ว พอแล้วแค่นี้คุ้มแล้ว โอเคเช้าพอดีพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับเราได้มาเจ็ดชิ้น โอเค กระสุนหมดเดี๋ยวรอเติมกระสุนแล้วก็ไปเมืองหน้าดีกว่าแบบนั้นปลอดภัยกว่าเยอะแบบนี้ไม่ไม่ไม่อืม ออกไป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  ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเราปืนหมดแล้วครับกระสุนปืนหมด เอาล่ะรถไฟอยู่ข้างหน้าอีกนิดเดียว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  มานี่เลยบักซอมบี้โถ่ยอุตส่าห์เก็บของมาตั้งเยอะแวมพงแวมไพร์เนี่ยได้ตั้งสี่ห้าตัว ซอมบี้แกทำให้ฉันเสีย Robux แกรู้ไหมเนี่ยขายก็ไม่ได้โถไม่มีประโยชน์จริงเราต้องเก็บกระสุนปืนเยอะๆเลยนะไม่งั้นไม่รอดครับเมืองนี้มันอยู่ยากอ่ะซอมบี้เอามาเผาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวโอเค ไปหนึ่งหมื่นเมตรต่อไปเพื่อจะเอาของไปขายเอ๊หนึ่งหมื่นเมตรเรียบร้อยเอ้ยเบรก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 จะไปไหนล่ะ <laughs> ขับเพลินขับเพลินโทษทีได้กี่บาทกับเมืองที่แสนลำบากมากๆอืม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 โอ้โอ้รวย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  <laughs> โอ้โอ้เงินดูสิอันนี้แค่เมืองเดียวดูสิได้กี่บาท อืมร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทแล้วเหรอ <laughs> โอ้ โอ้โห กระสุนปืนไม่จำกัดแน่นอนรอบนี้ซื้อเยอะๆเลยเอาปืนพกไปก็พอนะปืนใหญ่คงจะไม่ต้องก่อนรอบนี้ขอกระสุนปืนพกแบบเยอะๆเลย เพราะว่าน่าจะต้องไปสู้อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนนี่นี่จิบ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 โอ้โหร้อยหกสิบ <laughs> กระสุนร้อยหกสิบตัวอะไรเนี่ยก้อนเมฆขนหมา <laughs> ขนหมา เอาไอ้ตัวใหญ่ที่เราฆ่าได้ตอนแรกนี่เรียกแบบผมตายผมสู้เป็น <laughs> เจ้า werewolf โอ้โหกล้ามมัดมัด อ่ะเอาไปขายดู <laughs> เออ werewolf เอออยากรู้ราคาเท่าไหร่อ่ะให้เงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยี่สิบบาทโอ้ไม่เห็นคุ้มเลยโถเอาละไปซื้อถ่านมาเพิ่มอีกสักเจ็ดอันนี่ที่ฮิวเลือดเอามาโอ้โอ้หวัดดีพี่หลวง <laughs> พี่หลวงเอามาขายฟรี ขอบคุณมากได้เงินฟรีอีกแล้ว อือหือเรียกได้ว่าก่อนจะออกจากเมือง ตัง <laughs> ตังเฟ้อมากเลยตอนนี้รวยสุดๆ โอ้โหกระสุนมีเป็นร้อย เลือดไม่จำกัด แต่ไม่มีที่ซื้อถ่านนะสิสวยละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาเชื้อเพลิงซอมบี้เอา เมืองโอ้เจอแล้ว เมืองหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะโอ้ gunsmith อันนี้มีปืนด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเมืองหน้าเนี่ยผมจะซื้อปืนใหญ่สุดเลยแล้วกันรวยมากมาซอมบี้เรารวยมากตอนนี้กระสุนแบบไม่จำกัดเลย <laughs> ยกให้แกคนเดียวเชื้อเพลิงเนี่ยสำคัญสำหรับเราตอนนี้ มากที่สุดเลยโอ้ มีกระสุนปืนเยอะเลย <laughs> ขอบคุณขอบคุณ <gasps> มีปืนด้วยแต่เราเราเราไม่เอาแล้วเรามีแล้วโถ่ อืมอันนี้ อืม โอ้โหไปเผาได้หมดเลยท่านผู้ชมโอ้เรียกได้ว่ารถไฟเรามีน้ำมันละจากครึ่งหนึ่งอ๋อจากไม่ถึงครึ่งได้เท่าไหร่ชึบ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  ชึบโอ้ได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ <laughs> โอ้เมืองบุกบุกเมืองไปเรื่อยๆเอาละเมืองต่อไปอันนี้เป็นบ้านดีกว่าไม่ใช่เมือง ขอโทษซอมบี้แต่ว่าเราต้องการน้ำมัน <laughs> ซอมบี้อันนี้ก็ ของฟรีโอ้มีถ่านด้วยโอ้โหฟูฟูมากตอนนี้โอ้ถ่านสองก้อนเลยเหรอโอ้มีเงินด้วยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเงินนี้เอาไว้เอาไว้ก่อนเลยอ่ะเก็บอันนี้ไว้อันหนึ่งทองที่เหลือไปเผาให้หมดโอ้โอ้ <laughs> เต็มแล้วโอ้ไปต่อดีกว่าอ้าว โท ไม่นะเอ่อกรอบกรอบรูปทอง <laughs> มันตกรถได้ด้วยเนี่ยอืมไม่ต้องกลัวกระสุนหมดท่านผู้ชมใช้ได้ไม่ไม่ต้องคิดเลยครับ bandage bandage เดี๋ยวเราใช้ bandage ดูสิโอ้ต้องใช้เวลาด้วยโอ้นี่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 ดูดิ โอ้เลือดเต็มเลยเหรอโอ้ดีแฮะดีดีดีโอ้หมู่บ้านเดี๋ยวนี้มามาแก้แค้นหน่อยโอ้ โอ้มาแก้แค้นมาแก้แค้นแต่ว่าใกล้มืดแล้วฮะเจ็ดโมงเจ็ดหนึ่งทุ่มแล้ว ตอนนี้ดับไปก่อน อีกตัวหนึ่งอือหืออือหือสองเม็ดถ้ายิงหัวยิงสองสามเม็ดตายครับ อืมนี่สองเม็ดโอ้ยิงหัวคุ้มกว่าสองเม็ดล่วงเลย โอเคแต่ว่าพยายามจะใช้ให้น้อยแล้วกัน มือเลยครับมือเลยครับโอ้พระจันทร์สีเลือดด้วยโอ้โห มาแต่ว่าเราเราเรามีปืนอยู่น่าจะน่าจะดีขึ้นครับท่านผู้ชมน่าจะดีขึ้นเยอะเลยครับเช้าสักที ได้แวมไพร์มาสองตัวโอ้ ใจกันอันนี้น่าจะแพง อ้าวขายไม่ได้โถโอ้ทองทองโอ้ <laughs> โอ้น้ำมันงูอันนี้ขายได้ครับเอามาอันนี้เอ้ยรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นอันนี้น่าจะขายได้แน่นอน เอาละรูปปั้นโอ้ <laughs> รูปปั้นขายได้ครับโอ้รูปปั้นเพียบครับ <laughs> อ่ะเก็บไว้หมดเก็บไว้หมดโอ้ปืนปืนโอ้ <laughs> ปืนใหญ่ โอ้เอาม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 า ปืนใหญ่มีกี่นัดมีอยู่เจ็ดสิบสอง <laughs> ไม่ต้องซื้อเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวเมืองต่อไปเราก็จะซื้อปืนที่โหดที่สุดอยู่ดีนะ แต่ว่ามาลองดูหน่อยได้ไหม โอ้โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ย ฝนฟ้าคะนองเหรออ่ะมาดูหน่อยว่าเราได้อะไรบ้างตอนนี้อืมอันนี้ไม่เอากระสุนนี่เดี๋ยวค่อยไปซื้อ อืมอะไรมีค่าเอาหมดอะ <laughs> แวมไพร์ก็มีค่านะแวมไพร์ขายได้เอามาหมดเอามาหมดอืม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  อืมอืมเมืองนี้ก็ถือว่าอาจจะทำให้เรารวยอ่ะดูหน่อยซิว่าหนึ่งเมืองเนี่ยได้กี่บาทเนาะซอมบี้มาลองดูหน่อยได้ไหม damage จะเท่าไหร่ โอ้ โอ้โหเม็ดเดียวรู้เรื่อง โอ้ สุดยอด Holy Water นี่คืออะไรกินสิ เอาปะระเบิด โอ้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 ผมขอโทษพี่ลูกพี่เฮ้ยอ๋อฟ้าผ่าฟ้าผ่าน้ำยาฟ้าผ่าผ่าโดนตัวเองเนี่ยไม่ใช่อะไร <laughs> ตัวเองยิ่งดวงซวยๆอยู่เอาคลาสนี้มานะครับดวงจะซวยมาก สองหมื่น เมตรเย่เอาของมาขายหน่อยครับหนึ่งเมืองได้กี่บาทครับ โอ้โอ้โอ้รวยรวย <laughs> รวยมากรวยมากอือหืออืมจากสองร้อยสิบสามบาทเมื่อกี้จากสองร้อยสิบสามบาทนะท่านผู้ชมอันนี้ย้ำว่าจริงๆผมเอามาได้แค่แปดชิ้นนะเมืองนี้ของไม่เยอะมาก โอ้โหได้มาอีกสองร้อย <laughs> รวยครับรวยโอ้โหหาที่ช้อปปิ้งเลยโอ้มีถ่านมีถ่านเยอะครับอันนี้ถ่านเอาถ่านมาอืมถ่านมาทั้งหมดห้าอันหมาป่าอะไรเนี่ย <laughs> เออดีเอามาขายขอบคุณมากขอบคุณมากยิ่งรวยรวยอยู่รวยเข้าไปใหญ่นั่นอีกตัวใช่ไหมน่ะนั่นอีกตัวใช่ไหม <laughs> ได้มากี่บาทแล้วเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมากไม่เหรอโอ้ขอบคุณมาก <laughs> โอ้รวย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  อือหือรวยจัดจัดเอาละเพียงแค่สองหมื่นเมตรปืนที่ใหญ่ที่สุด <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับอันนี้มีปืนลูกซองอ๋ออันนี้มีปืนปืนนี้เจ็ดสิบห้าบาทเรามีแล้วนี่หรือว่าคนละอันกัน อันนี้คือ bolt action rifle อันนี้คืออะไรอ่ะซื้อมาตังเราไม่ <laughs> ตังเราเหลือเฟืออยู่แล้วอืมมาอ๋อนี่ก็เหมือนกันนี่ใช่ไหมโอ้คนละอันกันครับอันนี้เป็นไรเฟิลเดี๋ยวนะอันนี้มันสีทองอันนี้สีเงินอันไหนเก่งกว่าพี่ <laughs> ไม่รู้ไอเนี้ยได้มาจากอันนี้ครับได้มาจากบ้านส่วนนี้คือแบบซื้อผมว่าจากบ้านน่าจะแรงกว่านะมันหายากกว่าแต่ว่าผมไม่แคร์ครับตอนนี้ผมจะเอานี่ครับ <laughs> ผมจะเอาปืนที่โหดที่สุดโอ้โหสองหมื่นเมตรก็ได้แล้วนะอืมปืนที่โหดที่สุดมาหน่อยเอาละเก็บมาเอาเก็บเก็บอ๋อ ตั้งยิงเลยเหรอ <laughs> ตั้งยิงเลยใช่ไหมอ่ากระสุนปืน ใส่ไงอันนี้อันนี้ทำไงเนี่ยอย่างนี้เหรอไงผมไปดูมาแล้วเราต้องเอาไปตั้งบนรถไฟอืมตั้งบนรถไฟ กด Z อ๋อได้แล้วนี่ไง ขี่ยิงอ๋อแต่ว่าต้องเอากระสุนมาด้วยอ่ะมีกระสุนอันนี้ที่ต้องเอาไปอ่ะอันนี้เก็บเก็บไว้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 แล้วก็กระสุนนี้ก็คือแบบเอาให้หมดเลย เรียบร้อยสามร้อยเมก <laughs> ยังไม่นับกับไปปืนกลนะสายรวยนี่ไม่ต้องทำอะไรจริงๆ สองหมื่น เมตรครบแล้วอืมเอา เอากระสุนนี้มาดูหน่อยสิว่าใช้งานยังไงกด Z ตรงนี้กด Z ตรงนี้แล้วก็ขี่ แล้วก็ยิง อ๋อยิงได้เลยครับ โอ้รวยรัวมาก นี่ยิงเลยอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชมตอนนี้เราของครบแล้วเหลือแค่ไปเอ่อ แปดหมื่น เมตรนะครับท่านผู้ชมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ มันนานใช้ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อถ่านตุนเอาไว้แล้วก็ขับไป แปดหมื่น เมตรแล้วก็ไปสู้บอสทีเดียวเลยนะครับโอเคเบรกไว้เท่านี้นะครับสำหรับเอ่อคลาสรวยอาชีพรวยมาก <laughs> ถือว่าโอ้เนี่ยยิ่งมาเสิร์ฟอย่างนี้คือแบบอืมเดี๋ยวเราจะซื้อถ่านได้หมดเลยนะท่านผู้ชมโอเคไปจริงๆแล้ว เอาไว้เจอใหม่ อุ้ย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 โอ้โหอ้าวขายเลย <laughs> ยิงเสร็จเป็นเงินเลยครับโอ้โหเนี่ยเริ่มยากนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับสำหรับการบู๊อันนี้คือมาดูว่าคลาสเงินเนี่ยรวยจริงๆรวยจนแบบเนี่ยสองร้อยกว่าบาทอีกแล้วไม่ได้ไปไหนเลยจากศูนย์บาทเมื่อกี้ <laughs> เรียกได้ว่าเงินไม่จำกัดนะครับโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับซื้อถ่านแป๊บหนึ่งเยอะๆเลย